สวัสดีครับ ร้านเพชรประดับยนต์นะครับ วันนี้รีวิวนะครับ Honda CR-V นะครับ ตัวนี้เป็นท็อป NAVI นะครับ 2.4 นะครับ ปุ่มสตาร์ทนะครับ ตัวนี้จอ NAVI ตัวนี้เป็นรุ่นแรกนะครับ ตั้งแต่ปี 2012 นะครับ นี้ผมปลดล็อกหน้าจอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลอง ตัว GPS ให้ดูนะครับ คันนี้ใส่จอ หัวหมอนด้านหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู อันนี้ผม GPS ก่อนนะครับผม นี่ฮะ ก็เดี๋ยวถ่ายไปจนถึงหน้าร้านเลยนะครับ ก็ไม่นานมากนะครับคลิปก็คงจะยาวไม่เกิน 5 นาทีนะครับ ตัวนี้เราก็กำลังจะเลี้ยวซ้ายนะครับนี่ครับ
เลี้ยวซ้าย
GPS บอกเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็คือสลับการใช้งานได้ตลอดนะครับ ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องมีอะไรเลยครับ ไม่ต้องทำอุปกรณ์ขึ้นมานะครับผม ไม่ต้องทำสวิตช์นะฮะ ได้ตลอด ก็ รถวิ่งไปเรื่อยๆครับ โอเค
ใกล้จะถึงจุดหมายอยู่บนทางซ้าย
แล้วนะครับ โอเคครับ ถึงแล้วนะครับผมถึงร้านแล้วนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะลอง ตัวจอด้านหลังให้ดูนะครับ แอดรับได้ปกติ ก็ ยาวจากข้างหน้านะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เปิดเรื่องเดียวกันถึงแม้จะไม่เปิดโหมด DVD ก็ได้นะครับ รับภาพได้ตลอดนะครับ ด้านหลังจอคู่ขอบคุณครับ